เซเว่นอีกแล้วพี่น้องพาสาวน้อยมาซื้อขนมนะคะ ทุกคนโอ้ยย่างไปเร็วแท้ คนไหนคะ มาทางพี่แล้วสาวน้อยมาเอาอย่างเนาะจ้า เอาอย่างลูก เอาอะไร เอาอะไรคะ โอ้ย หัดคักแท้ว่าเอาลงหน่อย เอาเสื้อออกจ้ะ อืมมันหัดเกินนะลูก เอาลงอีก กางเกงหัดเกิน อ้วนขึ้นนะนุ้ยน้อยนะคะ พานุ้ยน้อยมาซื้อขนม เล ซื้อเลให้พ่อใหญ่นะคะทุกคน sour cream ใช่ปะ ใส่ละพี่น้อง ครีม อ๋อนี่ไงชาว รสชาวครีมและหัวหอมนี่แหละ นี่แหละพี่น้องนะ เอาห่อใหญ่ไปโลดเนาะกินน้ำกัน นะคะ นุ้ยเอาอะไรคะ ไม่เอาไม่เอานั่นถ้าจะเอาเอาเลเลย
ข้างหน้าค่ะตัวเอง
ถ้าจะเอาเอาเล เอาสาหร่ายบ่ อ่ะ สาหร่ายหนึ่งห่อนะคะทุกคน อ่ะถือถือตัวเองนะถือ ถือ ถือ เอาอย่างอีกเนาะพี่น้อง
ทางเมาเลยแล้ว
ขนมเผือกนะ
อันนี้อันนี้เจ็ด
หนูจะไปหนูจะไปเลือกของ ทำไมไม่เอาตะกร้ามาวะ แม่อะ จะไปเลือกของ
ไปเลือกอะไรล่ะ ไปเลือกของอีกแล้ว อย่าไปเอาไอศครีมนะ ห้ามเอาไอศครีมนะ บ่ได้ให้ซื้อเด้อไอศครีมนะ ไอศครีม แต่ว่ารสดีบ่มีนะทุกคน เราเดินไปเห็นรสดี ซื้อรสดีไปไว้ก่อนเด้อพี่น้องนะคะ ส่วนใหญ่เราซื้อไปแต่ว่าเราเอาไว้ใส่บ่รู้ว่าสาวเดือนบ่เห็น นะคะเวลา หาบ่เห็นเนาะจ๊ะนะ รสลงรสดี ฮะ
แม่ที่นี่มีกาน้ำร้อนไหม
มี นุ้ยน้อยสิกินมาม่าบ่เถาะ เฮ็ดเฮ็ดเองได้อยู่บ่ ไอศครีมบ่เอาเด้อ
ต้องจ่ายตังก่อนเดี๋ยวค่อยทำ
ไม่เอา เออไม่เอาไอศครีมนะ
จ่ายตังก่อนแล้วค่อยทำ
อืมอืม
เอาเอาชุดนั้นก็ได้ อืม
ไข่เค็ม
อันนี้แค่แค่ตั้งให้มันร้อนๆก่อน
มีทอดกล้วยด้วยนะคะ
เตาแล้วก็เอาวาง
อันนี้เดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำแป๊บนึงค่ะ
กะเพราไก่
รอก่อน
แค่ดู ยกเลย ยังไงใส่ใส่ใส่ ใส่แค่กล่องเลย
เอาน้ำขวดนึงทุกคน น้อยๆอยากกินกาแฟอยากกินมาม่าว่าซั่นนะ
นี่มันซื้อปลาหมึกปลาหมึกอะไรนะ
อันนี้เดี๋ยวไปใส่น้ำร้อนทีหลัง
ปลาหมึก
ของพี่ทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ปลาหมึกอะไรนะคุกกี้ปลาหมึกซุปปลาหมึกอะไรนะ
ทั้งหมดร้อยเก้าสิบห้าบาท
นั่นแหละอย่างนั้นแหละ
เออซื้อมาขาย
รับเงินมาห้าร้อยนะคะ
ค่อยกินกะเพราปลาหมึกวะ
ไม่ปลาหมึกซุปค่ะ
ปลาหมึกกรุบกรุบ
หมึกกรุบ
หมึกกรุบ
สามร้อยห้าบาทขอบคุณค่ะ
ไปไปใส่น้ำร้อนลูกไป ไปไปใส่น้ำร้อนเลย อันนี้ ถือไปด้วยพาสาวน้อยไปใส่น้ำร้อนนะคะ
ปลาหมึกปลาหมึกกรุบ
นั่นแหละนั่นแหละอยู่มุมนั่นแหละลูก นั่นแหละ
นี่เหรอ
ฉีกข้างบนน่ะ นี่นี่นี่มีมุมอยู่นะมีมุมอยู่
นี่เหรอ
นี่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 ดึงขึ้น แห้งๆเหรอมือ ดึงแห้งๆเหรอเออนั่นแหละลูก ดึงแห้งๆโอ้ยแห้งไปทางไหนวะ เออ เอาลงขยะเลยจ้ะขยะข้างล่างอ่ะ นั่นแหละ
นี่ตู้ปิดอยู่นี่ใครปิดตู้นี่ลูก
นี่เหรอ
ใช่ ฉีกเครื่องปรุงใส่ก่อนก็ได้ลูก มีกรรไกรด้วยนะกรรไกรอ่ะตัดเลย
เปิดเลยลูก
นั่นแหละ บีบใส่เลยจ้ะอ่าโอเค อ่ะพอแล้วพอแล้วลูกพอแล้วเอาใส่บะหมี่น้ำกดเลย
นี่เหรอ
เออ กดขึ้นหรอมา เออ นั่นแหละ
โอ้
พอหรือยัง พอแล้ว อ่าโอเค
ต้องรอใช่ไหม
ฮะ
หรือว่าไง
เอาไปเลยค่ะ ไม่ต้องรอ เอาใส่อีกบ่ได้ตีน้ำนะ
นี่มันกำลังมันมันกำลังอ่อนอ่ะ
บอมันกำลังมันจะมันจะแข็งมันแข็งอ่ะ เอาใส่อีกก็ได้มันแข็ง มีกับข้าวเพียบเลย ข้าวเยอะแยะเลย จ้า
มันร้อนร้อนอ่ะดูดิ
อ่า อ่าอ่ากลับแล้วพี่น้องนะคะ บรรยากาศซอยเลกเก้นะคะ ตอนนี้สาวเดือนมาซอยเลกเก้เนาะจ้ะเนาะ ใหญ่เล่นพูล เล่น สนุกเกอร์ เล่นพูลนะคะ หรือว่า สนุกเกอร์กับพูลบ่รู้ว่ามันคือกันบ่เนาะจ้ะแต่ว่า
ป้าแม่มันไม่ลงแล้ว
เขาว่าพูลมันมันน่ะน้อยกว่าลูกสนุกเกอร์นะคะ ทุกคน
แม่ไปได้ยังเนี่
สนุกเกอร์ต่างหากพูลต่างหากเนาะจ้ะเนาะ
ย ไปได้ยัง
ฝรั่งเอิ้นพูลนะคะ
ดูสิ เร็วมากเลย
มายับมาอู้สุดยอดเลย เดี๋ยวกะเดี๋ยวกะปล่อยให้อันนั้นก็ลูกปล่อยให้มันอันนั้นก่อน ให้มันสุกคักๆก่อนยับมาจักหน่อยยับมาแล้วค่อยข้ามถนนรถยังหลายอยู่ อ่ารถยังหลายอยู่พี่น้องข้ามถนนก็ได้ตอนนี้ รถยังหลาย คุณน่ะ โอ้รถหลายยับมาได้ลูก สุกแล้วบ่คือกินแล้ว
ก็ซุปมันอ่อนแล้ว
มันอ่อนแล้วมันยังแข็งอยู่ได้นั่นน่ะ ย่านจะได้กินพี่น้องมันมันอ่อนแล้วพะนะบ้านอ่อนอยู่เห็นอยู่หัน
อืม
เอาไว้สักสามนาทีก่อนลูกให้มันแช่
หนูว่าไหวแล้ว
โอ้ยบ่ไหวจังไดหิวแห้งบัดนี้ หิวพี่น้อง ข้างในน่ะเป็นซอยนะคะเลกเก้นะคะซอยบ่าหลายพี่น้องนะสวยงามยามค่ำคืนนะคะ ว่าสิเข้าว่าสิเข้าไปอยู่พี่น้อง ว่าสิเข้าไปเบิ่งอยู่
ไปได้ยังแม่ เรามันเป็นห้านาทีแล้ว
ฮะ
ห้านาทีแล้ว
อย่าเพิ่งไปรถนะเยอะแยะเลยนี่ มา โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องรถมาอีกอยู่ พูดนะ ตรงนี้
แม่นะ
ตรงนี้อันตรายจักหน่อยต้องเบิ่งหน้าเบิ่งหลังกับเสือเวลาข้ามถนนนะคะ ตรงนี้นะเออ นี่มาเรื่อยๆเลยรถนะนะเห็นปะ ว่านะ ไปทันได้อยู่ หลายแห้ง ไปที่นี่นะ มาเร็วๆมาทุกคนมาแล้วมาแล้ว <laughs> โอ้โอ้เซเซ โอ้เงินบ่แม่นหายไปแล้วบ่
Ah, das geht nicht. Das in Paris immer besser.
นึกว่าเงินร่วงพี่น้องนะ
Wie ich hier hingekommen bin, war so am Zittern.
กระเป๋าอ้าสว่าอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เมื่อกี้นี่ถือมาโอ้ใครแต่ว่าเงินบ่ร่วงบ่หล่นเนาะเงินพ่อใหญ่ครับ
Faul wie die Sau ist.
เงินพ่อใหญ่ไปซื้อขนม เดี๋ยวเอาเงินทอน ให้เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ
Vier, sie hat einen Freund in Lamai.
เอาไม่ได้สาเดือนลาพี่และน้องไปก่อนนะคะ
Okay, du kannst gerne bei mir leben,
น้อยๆก็มานั่งกิน
aber du musst mindestens alle zwei Tage mal ein bisschen deiner Mutter helfen, sauber zu machen.
พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศนะจ๊ะเนาะสวัสดีค่ะ